มาดูเหตุพายุคลื่นลมแรงที่นครศรีธรรมราชค่ะที่ทำให้เรือประมงเล็กล่มไปหลายสิบลำเลยนะคะตอนนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนทางผู้ว่านครศรีธรรมราชระดมเจ้าหน้าที่ไปค้นหาแล้วก็ให้การช่วยเหลือค่ะสำหรับความคืบหน้าเหตุการณ์พายุคลื่นลมแรงที่ทะเลอำเภอปากพนังอำเภอศรีชนท่าศาลาแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้เรือเล็กที่ออกจากฝั่งไปทำประมงในทะเลอับปางไปหลายลำเลยนะคะมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนล่าสุดนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชลงพื้นที่ไปอำนวยการช่วยเหลือค้นหาผู้ที่เรืออับปางแล้วก็ยังติดอยู่ในทะเลที่ตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังค่ะมีการตั้งศูนย์ผู้บัญชาการเหตุการณ์ส่วนหน้าและมอบหมายให้นายสมพงษ์มากมณีรองผู้ว่าไปบัญชาการในพื้นที่เลยนะคะที่อำเภอศรีชนพร้อมกับส่งทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมีตำรวจน้ำมีทีมกู้ชีพกู้ภัยผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่ด้วยค่ะมีข้อมูลเรือประมงที่ออกจากฝั่งพื้นที่อำเภอปากพนัง ยี่สิบสาม ลำ ลูกเรือรวม ห้าสิบสาม คน มีเรือล่ม แปด ลำ แล้วก็ขึ้นฝั่งได้แล้ว สิบสอง ลำ ยังติดต่อไม่ได้อีก สาม ลำค่ะ ช่วยชีวิตได้ปลอดภัย สี่สิบห้า คน ติดต่อไม่ได้อีก เจ็ด คน และเสียชีวิตแล้ว หนึ่ง คน คือนายอนุสรณ์มณีวงศ์อายุ สามสิบ ปี เป็นชาวตำบลแหลมตะลุมพุก ส่วนที่อำเภอท่าศาลามีเรือออกจากฝั่งไป ห้า ลำ ขึ้นฝั่งแล้ว สี่ ลำติดต่อไม่ได้อีกหนึ่งนะคะ ส่วนอำเภอศรีชนเรือออกจากฝั่งหนึ่งลำ มีลูกเรือสี่คนช่วยได้แล้วสาม อยู่ระหว่างค้นหาหนึ่ง และอำเภอเมืองเรือออกจากฝั่งไปแปดลำ ขึ้นฝั่งได้แล้วทั้งหมดแปดลำ แต่ว่ามีคนยังค้นหานะคะ ยังหายไปอยู่หนึ่งคนค่ะ ทางผู้ว่าประสานขอรับความช่วยเหลือจากผบ.ทัพเรือภาคสองด้วยค่ะ ขอสนับสนุนเรือตรวจการสองลำเพื่อค้นหาผู้สูญหาย และประสานกองบินเจ็ด สุราษฎร์ธานีสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์นะคะบินช่วยค้นหาอีกหนึ่งลำค่ะ เพื่อค้นหาทางอากาศในการระบุเป้าหมาย แล้วก็สนับสนุนชูชีพด้วย แล้วก็สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้ออกประกาศค่ะ ห้ามเรือเล็กออกจากฝั่งตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายน ให้ในอำเภอปากพนังทั้ง สี่ อำเภอเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ หน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะ รอให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็ต้องรายงานผลการปฏิบัติการนะคะ เอ่อเรียกว่าให้อัปเดตสถานการณ์ตลอดเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ